สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุป 2 และ 3 ตัวบนในงวดประจำวันอาทิตย์ที่ 1 กันยายน 2567 นะครับ สำหรับงวดที่ผ่านไปในงวด วันศุกร์ที่ 16 สิงหาคม 67 นะครับสำหรับ 2 ตัวและ 3 ตัวบนก็เป็นไปตามแนวทางนะครับ สูตรของเราก็ยังเดินดีเหมือนเดิม ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับ สำหรับเลขต้องห้ามของเรานะครับ 0 2 7 8 9 ห้ามจับคู่กันนะครับ18 งวดนะครับก็เป็นไปตามนั้นนะครับว่าห้ามจับคู่กันนะครับ ก็มาจับกับฝั่งนี้นะครับงวดนี้ออก 8 6 7 สำหรับ 6 7 นะครับก็ตรงนี้นะเลขต้องห้ามของเรานะครับ 7 ตรงนี้ 6กับเลขไม่ห้ามได้ 2 ตัวก็ได้ 6 7 ตามนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะ 6 7 นะครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตเอาปากกาสีแดงนะครับ ตรงนี้นะครับ 6 7 นะ 6 7 นะครับ 3 ตัวนะครับ 8 6 7 ก็คือตรงนี้นะครับจับกันแนวนอนก็ได้แค่นี้นะครับ เห็นไหมครับ ที่ผมได้บอกไปนะครับงวดนี้น่าจะเป็นลักษณะออก2ตัวนะครับก็ 6 8แต่ว่าตรงนี้มันไม่ใช่นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่า3ตัวมัน1ตัวตรงนี้มันไม่เข้านะครับมันวันนี้ไม่ได้3 4 5แล้วผมลงตรงนี้จับกันมันไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับแนวทางสูตรตรงนี้ก็จะไม่เอาแล้วนะครับจะไม่เอามาแล้วนะ เพราะฉะนั้น แนวทางของเราก็ยังเป็นไปตามเหมือนเดิมนะครับที่ผมได้บอกก็ไม่ต้องตามตรงนี้นะครับแต่ขอให้เอาแนวทางตรงนี้ไปนะครับ เห็นไหมครับว่าที่ผมได้บอกทุกครั้งนะ3ตัว นะครับ ให้เอาช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นำไปใช้นะครับตารางสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ถ้า2ตัวจะต้องเอาตรงนี้ด้วยนะครับแต่ถ้า3ตัวเอาแค่ตรงนี้พอนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับย้อนไปอีกนิดนึงแล้วกันนะจะได้เข้าใจนะครับเห็นไหมครับมันก็อยู่ในกรอบ สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ041นะครับอยู่ในกรอบนะแต่ว่างวดนี้ที่ออก041ตัวที่วงสีเขียวผมที่ผมบอกไว้ว่าอย่างน้อยต้องมีตัวหรือ2ตัวนะครับปรากฏว่างวดนี้เขาไม่มานะครับแค่งวดเดียวนะปรากฏว่าเขามาออกตรงนี้นะ เดี๋ยวถ้า ผมจะย้อนไปให้ดูอีกนิดนึงแล้วกันนะครับที่336เห็นไหมครับ2ตัวตรงนี้นะเรามาดู3ตัว503เห็นไหมครับ เขาก็อยู่แค่ตรงนี้นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะ ไม่ต้องเอาฝั่งนี้มาจับนะครับเอาแค่ตรงนี้ก็พอ3ตัวนะ เห็นไหมครับ504เห็นไหมครับ40กับ45มันก็ออกในสี่เหลี่ยมนี้ นะครับในตารางนี้นะ593เห็นไหมครับ93กับ53มันก็จับกันตรงนี้อยู่ในสี่เหลี่ยมนี้นะครับผมไม่ต้องย้อนไปแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะเอาเป็นว่าเข้าใจตามนี้นะยืนยันว่า ในกรอบสี่เหลี่ยม ตรงนี้เขาจะมีออก3ตัวบนให้นะครับแต่ถ้า2ตัวก็คือจะต้องมีฝั่งนี้ด้วยแต่ไม่รู้ว่าจะออกตรงไหนนะงวดนี้ปรากฏว่าออกตรงนี้ นะครับก็มารวมกับ6768ตรงนี้นะครับก็ได้เป็น867นะครับ867มาดูงวดนี้กันต่อเลยนะครับ ทั้งหมดก็18งวดนะครับยังเดินดีอยู่นะครับเลขต้องห้ามของเรานะครับยังเดินดีนะครับ ห้ามจับคู่กันนะครับ ย้อนไปนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเห็นไหมครับเขาจะไม่จับให้ดูตัวแดงนะครับสีเขียวนี่คือหลักร้อยนะผมให้ดูสีแดงนะครับ เห็นไหมครับ18งวดนะครับ เดินดีตลอดเลยนะอันนี้ผมก็ให้ดูนะครับว่าเป็นข้อมูลที่ได้ทำมานะ โอเคงวดนี้ เลขต้องห้ามของเราคืออะไรครับ0 3 4 5 9ห้ามจับคู่กันนะครับให้มาจับกับฝั่งนี้นะหรือไม่ฝั่งนี้ก็จับกันเองนะครับ งวดที่ผ่านไปก็6 7แบบนี้เห็นไหมครับ การจับก็เป็นแบบนี้นะโอเคเรามาดูกันเลยแล้วกันนะ ในวันอาทิตย์ที่1กันยายน2567นะครับเลขต้องห้ามของเราก็คือ0 3 4 5 9ห้ามจับคู่กันนะครับให้มาจับกับฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ก็จับกันเองนะครับถ้าฝั่งนี้จับกันเองก็จะได้1 2 1 1 6 1 7 1 8อันนี้ขออธิบายให้สมาชิกใหม่ ได้เข้าใจหน่อยนะ ขออนุญาตสมาชิกเก่าด้วยนะครับ มาดู2 2 6 2 7 2 8ตามนี้นะ6 7 6 8นะครับแล้วก็7 8ตามนี้ ถ้าจับกันเอง2ตัวบนจะได้ตรงนี้นะครับ2ตัวบนนะครับ เลขต้องห้ามจับกันเองมาจากฝั่งนี้นะครับก็จะได้1 0 1 3 1 4 1 5 1 9ตามนี้นะครับแล้วก็มา2 2 0 2 3 2 4 2 5 2 9ตามนี้นะครับไล่ไปแล้วก็มา6 6 0 6 3 6 4 6 5 6 9ไล่ไปนะครับ7เหมือนกัน8แล้วก็มา8ตรงนี้8 0 8 3ไล่ไปเลยตามนี้นะครับโอเคเข้าใจนะ แล้วมาดูตัวที่วงกลมสีเขียวนะครับ วงกลมสีเขียวนะครับก็คือ เดี๋ยวนิดนึงก่อนนะครับ ก่อนที่ยังไม่วงกลมสีเขียวนะครับก็คือเลขตรงนี้กับตรงนี้นะครับ2ตัวบนนะครับจะมีตัวออกให้นะถ้าเป็นไปตามแนวทางนะครับถ้าเลขต้องห้าม0 3 4 5 9เขาไม่ได้จับคู่กัน2ตัวจะมีตัวออกให้นะครับไม่รู้ว่าจะฝั่งไหนนะแต่ถ้า3ตัวนะครับ ถ้า3ตัวนะ ไม่จำเป็นต้องดูฝั่งนี้นะครับให้ดูฝั่งนี้เลยนะครับ ให้ดูตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวขอเอาตรงนี้แล้วกันนะ ให้ดูแค่นี้พอนะครับให้ดูแค่นี้พอนะครับ3ตัวบนนะ ให้ดูแค่นี้พอนะครับแต่ขอให้มีวงกลมสีเขียวติดมาตัวหรือ2ตัวนะครับ จะเป็นแนวนอนหรือแนวตั้ง นะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแนวตั้งนะแต่อย่างว่านะครับล่าสุดมันก็เป็นแนวนอนนะครับลักษณะแนวนอนแบบนี้ นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้มันจะเป็นแนวตั้งนะครับการจับจะเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะแบบนี้มาก มากเลยนะครับที่ย้อนๆไปนะครับ ในเกณฑ์การจับ นะครับในการจับ3ตัวบนนะครับ5 6 8 9ห้ามจับกันนะครับโอกาสที่เขาจะมามันก็มีครับแต่ว่ามันน้อยนะครับตั้งแต่ปี 2558 นะครับผมอัปเดตตรงนั้นนะครับเลขที่ออก ลักษณะ3ตัวนะครับแบบนี้นะเนี่ยเห็นไหมครับงวดที่ออก598นะครับ ปี67นี่มีอยู่งวดหนึ่งนะครับการออกลักษณะแบบนี้นะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2558 58นะครับเริ่มมีเลข หน้า3ตัวนะครับผมอัปเดตตรงนั้นนะครับ ก็ประมาณ8ปีนะลักษณะการออกของ3ตัวเนี่ย5 6 8 9เนี่ย โอกาสมามีแค่2งวดเองนะครับเนี่ยมีแค่2งวดเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นในการจับนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ออกนะครับแต่มันน้อยมากๆเลยนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของเพื่อนและสมาชิกนะ5 6 8 9นะครับ เดี๋ยวผมจะจดตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วกัน5 6 8 9เดี๋ยวเอา อธิบายไปทีเดียวแล้วกันนะครับว่า เห็นไหมครับ5 6 8 5เนี่ย3ตัวเนี้ย เห็นไหมครับที่เขาจะถ้าจะจับ5 6 8 5อย่างเงี้ยโอกาสที่เขาจะมาเนี่ยมันมีน้อยนะครับหรือ8 5 8 9อย่างเงี้ยมันมีน้อยนะครับ6 5 6 9อย่างเงี้ย6 9 8 9ลักษณะการจับ5 6 8 9โอกาสมามันน้อยนะครับตรงนี้เข้าใจนะ และผมก็จะอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยนะครับว่า ปีหนึ่งนะครับปี67เนี่ย ปี67ลักษณะการออก2ตัวนะครับ5 6 8 9นะครับเห็นไหม95เนี่ย95นะแล้วก็ 69เนี่ยมา2ตัวนะครับเนี่ย59มันมา68นะครับมาทั้งหมดก็4งวดด้วยกันนะครับ1 2 3 4ถ้ารวมตรงนี้ก็เป็น5งวดนะครับโอกาสที่เขาจะมา2ตัวเนี่ย มันน้อยมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่คร่าวๆให้ดูถึงปี อันนี้ปี66นะ เห็นไหมครับมี59 56 69 56 59 1 2 3 4 5งวดเองนะครับปีหนึ่งมาประมาณ5งวด6งวดนะครับย้อนมาปี65เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อ้าว ปรากฏว่าปี65นี่มาเยอะมากเลย12งวดปีหนึ่งมี24มาถึงครึ่งเลยนะแต่พอมาปี66แล้วมาแค่5งวดปี67ก็มา5งวดแล้วนะครับ ที่ออก014เราไม่มี5689เนี่ย มีงวดหนึ่งเราพลาดไปนะแล้วก็มา68อย่างที่ผมได้บอกไว้นะครับแล้วงวดนี้เพื่อนๆและสมาชิกนะครับก็ต้องพิจารณาดูว่า5689มันจะมา2ตัวหรือมาตัวหนึ่งนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าโอกาสมา2ตัวนะเขาไม่ได้มาเยอะนะเขามาน้อยนะ เพราะฉะนั้น แต่ตรงสี่เหลี่ยมตารางสี่เหลี่ยมตรงนี้มันมีอยู่นะครับเห็นไหมครับ65นะมันมีเราก็ต้องลงมาก่อน85 65 85 69 89นะ มันก็เหมือนกับงวดนี้นะครับที่เขามีเนี่ย58เห็นไหมครับ68 59 69เราก็ต้องเอาลงมาเพราะว่ามันมีอยู่ใน ตารางสี่เหลี่ยมตรงนี้เราจะต้องเอาเขามานะครับแต่เขาจะมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพื่อนๆและสมาชิกก็จับเข้ามาอีกตัวหนึ่ง นะครับ แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นแนวตั้ง นะครับแนวนอน มันมาน้อยนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับที่ผมได้บอกไปทั้งหมดนะอย่าง ถ้างวดนี้นะครับชอบ9ใช่ไหมครับ ถ้าเลขเด่นของเพื่อนๆและสมาชิกชอบ9สมมุตินะครับ ถ้า69 89เนี่ย ถ้าคิดว่ามา2ตัวเพื่อนๆและสมาชิกก็ลองไปจับดูนะครับว่า89มันมาจับกับอะไรนะครับเนี่ยมีเหลือ1 2กับ7เนี่ยก็ใส่เข้าไป นะครับ แต่ถ้าว่า คิดว่ามันมาแค่ตัวเดียวนะครับคิดว่ามันมาตัวเดียว9มาตัวเดียวเนี่ยก็ควรจะเป็นอะไรครับ19ต้องมาจับกับ29หรือไม่ก็79นะครับเพราะว่า9มันมีแค่ตัวเดียวนะครับหรือไม่ก็ฝั่งนี้แนวนอนนะครับ79ลองจับดูนะครับว่ามันจะจับกับอะไรแต่ว่ามันจะมาจับกับ95ได้ไหมเพราะว่าโอกาสมันจะมา2ตัวมันก็น้อยนะครับก็ถ้าชอบ9ก็น่าจะเป็นมาจับกับ70 73 74แนวนอนแบบนี้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ แต่ถ้าถามความชอบนะผมก็จะชอบไปที่5นะครับชอบไปที่5กับ9นะตรงนี้ก็จะเอาไปจับกับ ลักษณะการจับนะครับถ้า5เนี่ยแนวตั้งก็ได้หรือจะเป็นแนวนอนก็ลองเลือกจับดูนะครับ5กับ9อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ สำหรับแนวทางนะครับแนวทาง เลขต้องห้าม นะครับเลขต้องห้ามก็เดินดีนะครับในการสรุป2และ3ตัวบนนะครับก็จะเป็นแนวทางที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ เป็นแนวทางที่เรียบง่าย นะครับเรียบง่ายแต่ใช้ได้จริงนะครับแล้วก็ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับเพื่อนๆและสมาชิก ที่ได้ดู นะครับก็ ลองพิจารณา นะครับลองพิจารณาดูนะครับแล้วก็ใช้วิจารณญาณนะ สำหรับ งวดนี้3ตัวบนผมก็ขอให้สมาชิกและเพื่อนๆทุกท่าน โชคดีทุกๆคน สวัสดีครับ